จ้าพี่น้อง จากที่เราคอยมาเนาะเพิ่นก็นัดเป็นคิวเป็นคิวเฮาไว้เนาะอันยอดเข้ากันนี่ก็ฮอดคิวแล้วมื้อนี้ก็ฟ้าก็มืดโม่มืดครึ้มก็เอาแล้วแต่อาการมันละเกิดเนาะพี่น้อง เพิ่นมายอดเธอแล้วบัดนี้นะแต่เก่าซื้อข้างคออยู่หั้นแหล้ว ย่านฝนตกลงมาก่อน ปีกานี่ก็ยอดแล้วรถไม่ทันได้ขึ้นฮอดเธอหน้าฝนก็ใส่ลงมาจนว่า น้ำขึงเหอขึงคัน บัดนี้ ก็ได้ไล่ได้นั่งเข้าก็มีจะอ้อปะเลยหญ้าก็หึ่นเหรอหญ้าหลายกว่าเข้าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอ็นเลยแล้วเอา จะว่ามีตกแล้วพี่น้องเพิ่นก็มาเอเธอแล้วอ่ะนะ ฮอดคิวแล้ว หน้าดำแดหน้ายอดแดเนาะเอ็นเลยแล้วให้เฮอไอเฮอแห้งเฮาก็มี พ่อเมียนั้นแล้วเฒ่าแก่มาแล้วเนาะ อายุไขมันก็นั้นตามได้ตามมีแล้วได้สำเร็จก็กินไปซ้ำนั้นแล้วจักหญ้าจักโยงแล้วเอาไม่ทันไม่ได้กะ เป็นไปนะพี่น้องเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง รถไถเพิ่นมายอดมาเอเธอแล้วมื้อนี้ เอ็ดหน้ายอดได้เอ็ดหน้าดำได้พี่น้องเอ้ย เอ็ดหน้าเลยแล้ว เฮาก็เมื่อยกับพักแล้วอยู่กับปูนนี้แล้วเนาะ ตามได้ตามมีอดเอาบรรลุขึ้นมาจากลุละ เอ็ดให้เอ็ดหน้าอยู่ว่ามาแต่กรุงเทพกรุงไทยกะจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละพี่น้อง ผู้โตดงานเพิ่นก็ทมยางมาขอบคุณสวัสดีค่ะ